เก็บ
อ่าที่เคารพนับถือนะครับก็
ที่ใดน้องหนี มาไม่ทันเหรอลูก
ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ญาติธรรม
ใกล้ก็เสร็จพิธีแล้ว
ยายเจ้าก็มา
คนก็กำลัง
ทุกสถานที่
เอา
จะมา
นะครับ
สวัสดีค่ะ
กับไผ
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง
จุกจุด
ถ้าค่อยมาน้ำหลังเมื่อกี้นี่ก็อาติ๊ก
ตำบลอุตานหรือว่านาโพ
อาโจโจ้นะมาแต่เช้าแต่โอ้แต่เว้น
นาเพียง
ยายยายยาย
สวัสดีครับ
นะครับก็
ยายสาวอองต้องมา
ยายสวัสดีครับ
ขอขอบคุณนะครับ
แบบเลยนี่ค่ะ
มอเตอร์ไซค์
ดูมอเตอร์ไซค์ก็สวย
ที่ มาร่วม
คอยอยากถ่ายรูปลง
งาน
เอา
เฟ
ของ
ถ่ายถ่าย
ซเนี่ย
ท่านพระครูโสภณธรรมสุ
ถ่ายสวยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าถ่ายรูปนั่น
นะครับ อดีต
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเอารูป
เจ้าอาวาสวัดโพชัยนาเพียงเก่า
มา
เมื่อนั้น
อดีต
โยเมื่อสองรถสามรถ
เจ้าคณะตำบลนาเพียงนะครับ
ค่ะกำลัง
ก็
แล้วพิธีเลยเนาะ
ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับ
แล้ว เมื่ออื่นเนี่ย ก็
มื้อเช้าก็มาจังหันเก็บกระดูกกระเดี่ยว
เออ
โอ้ว่ะ
แจก
พี่น้องเรา
แจกเลย
มาร่วมก็รู้สึกว่าโอ้ยนะครับ
แจกเลย
ขาบมือขาบ
เพิ่นเผาอีหลีบ่
รายหน้ารายตารายบ้าน
เจ้า
ค่ะ
รายเมือง
สิเมื่อบ่ เขาอีลีเลย
นะครับ
เมื่อแหละ
ที่มาร่วม
เมื่อ
เออ
เมื่อกับไผ
นะครับ งานพระราชทานเพลิงศพ
ไลฟ์สดคนสวยก็
นะครับของท่านพระครู
สวัสดีค่ะ
โสภณธรรมสุ
อนุโมทนาบุญนำเดียวเด้อเนาะได้บุญหลายๆค่ะ
นะครับ หรือว่า หลวงพ่อคำมีนะครับ
อนุโมทนาบุญนำให้ได้บุญหลายๆค่ะ
บ้านเราเพิ่นเอิ้นหลวงพ่อคำมีนะ
ได้มา
เออ
บุญบ่หลายก็บ่ได้เห็นเลยเนาะ
เพิ่น เป็นนักเทศน์นี่นะครับ
ปลงศพกันยาคูเนาะ
ให้เขาออกวิทย์ก่อนมันไปบ่
เมื่อกี้สมัยผมยังเป็นหนุ่ม
เดี๋ยวมาถ่ายเอาหมด
ได้
นะครับเออเป็นมรดกนี้ก็
ค่ะมาใกล้ๆกัน
เสียงอีสานคุณเนาะเออ เมื่อกี้โด่งดังมากนะครับ หลวงพ่อท่านพระครู
ค่ะสวยงามมากค่ะหมอเพิ่นอันนั้นก็ได้ทำพิธี
นะครับ ยาพ่อคำมีเพิ่นเว้า บ้านเฮาที่เว้าแบบนี้ แค่ว่า ท่านพระครูโสภณธรรมสุขหรือบ่ฮู้จักเลยนะครับ เออยาพ่อคำมีนี่เพิ่น พี่น้องพ่อปลายบ้านนาเพียงเก่า
พระ ก็หลายหลายค่ะ
เพิ่นที่รู้จักนะครับอันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทางหลวงพ่อหรือว่า
ค่ะพบกันอีกคลิปหน้าค่ะ